สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆสองร้อยกว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ วันนี้ขอนำเสนอหนึ่งบาทหงไม่ผ่านใช้มีอยู่ร้อยเหรียญครับเพื่อนๆ ทั้งถุงเลยเหมาเหมาพันสามร้อยตกเหรียญละสิบสามบาทเนาะสิบสามคูณร้อยพันสามตกเหรียญละสิบสามบาท เหมาเหมาพันสามร้อยรวมส่งมาดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทั้งถุงเลย ผมให้เวลาสามวินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ จะแคปภาพเอาไปขยายดูเอง หรือจะเอาไปล้างที่ร้านถ่ายรูปให้เป็นกระดาษอาร์ตมันๆเหมือนจริงก็ได้ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพเองครับ นานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพแล้วขยายแบบนี้ครับ แคปภาพแล้วเพื่อนๆเอาไปขยายแบบนี้ครับ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์สภาพ unc ครับ Unused coin ไม่ผ่านใช้ สุดยอดไหมเพื่อนๆ โอ้ my god นี่ตัวอย่างนะ ไม่ต้องกลัวหมดครับ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์มีขายทุกวัน unc ใหม่ๆ เหรียญละสิบสามบาทเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวหมดครับ และเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาเหรียญเหล่านี้วางบนมือแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟที่ห้อง เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ไฟในห้องมันมืด แต่เหรียญมันสว่าง เหรียญมันมีแสงในตัวเอง ถ้าถ้าเราเอาภาพเหรียญเนี่ยไปปริ้นออกมา ปิดไฟในห้องมืดก็มองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าความสวยงามของเหรียญเวลาถ่ายภาพแล้วเนี่ย มันจะเหมือนป้ายอะที่มีโฆษณา มีดารา แล้วมีหลอดไฟอยู่หลังป้ายอะนั่นแหละ ความสว่างออร่าของเหรียญน่ะ มันจะเหมือนดาราเลยนะครับ สวยไหมเพื่อนๆ ผมจะโยกให้ดูนะ นี่ครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆรู้สึกยังไงครับ เราจะรู้สึกเหมือนมีเหรียญวางอยู่บนมือเราอ่ะเพื่อนๆ มันสวยมากๆเลย เห็นไหมครับ ผมจึงรวบรวมเหรียญเก่าหายากทั้งหมดมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เรื่อยๆนะครับ ในช่องเหรียญช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมีเหรียญใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูอีกอย่างแน่นอนนะครับ ตกเหรียญละสิบสามบาท unc โอ้โห unc นะ ใหม่ไม่ผ่านใช้ unused coin ไม่ผ่านใช้สุดยอดครับ อ่ะ ทีนี้ครับเพื่อนๆ นึกสภาพดูนะ แล้วเราก็ เราอยากดูเหรียญใกล้ๆ ไฟก็มืด ในห้องไฟก็มืด แต่เราก็เห็นเหรียญ แต่อยากดูใกล้ๆ จะใช้ จะใช้กล้องส่องต้องใช้ไฟไหม ไม่ต้องครับ นี่ครับเพื่อนๆ สะใจไหมเพื่อนๆ วาววิงวิงวับใหม่วิง unc โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับ ที่กดนะครับ แล้วผมจะนำเหรียญใหม่ๆ แปลกๆ มาลงในช่องนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ไม่มีหมดแน่นอนครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ